5 6 7 8 พวกเราผู้นำเชียร์คณะสีฟ้า สวัสดีเจ้าค่ะ 5 6 7 8 5 6 7 8 มีความคิดคำนึงลำพึงหา ที่สร้างสิทธิ์สร้างชื่ออันลือชา เป็นที่มาอุตรดิตถ์โรงเรียนชาย ลีดขึ้นมาขึ้นมาพร้อม 3 4ขอเชิญบทเพลงประจำสถาบัน ขอเชิญบทเพลงประจำสถาบัน มาร์ชโรงเรียนอุตรดิตถ์ของเราระวังนับ 5 6 7 8 อุตรดิตถ์ละคือชื่อที่เกิดไกล ร่วมลงใจสำคัญฉันน้องพี่ มานะอดทนสามัคคี รักศักดิ์ศรีมีคุณธรรมนำวินัย สีน้ำเงินมองเห็นเจตนา คือองค์มรรคธรรมะสว่างไสว สีโลหิตเขียวกลุ่มสุขชาติชาย ชมพูหมายสีเด่นเป็นคนจริง ตามประเทศสีอาอาจประสาทสถิต เป็นดวงจิตดวงใจชายหญิง แห่งวิชาพัฒนาศึกษาจริง มโนนิน้อมพนมก้มบูชา อันพวกเราชาวน้ำเงินชมพู จะเชิดชูสถาบันมารักษา ให้ยืนยงคงอยู่คู่วิญญาณ ตัวดินฟ้าอุตรดิตถ์สถิตใจ ให้ยืนยงคงอยู่คู่วิญญาณตัวดินฟ้าอุตรดิตถ์สถิตใจ 5 6 7 8 5 6 7 8 แพ้ ต่อชีวิต ด้วยรักไม่เปลี่ยนแปลงกายระทมระบมดวงแดง และฝืนยืนสู้ทน
ห้าหกเจ็ดแปด
ลุกลุกสู้ลุกสู้ไทย สู้ไม่ก็ตายไม่ก็ตายไม่อยู่ข้างข้าง ตายอยู่ก็ทำแม่ลูกสาวไม่อยู่ข้าง ชื่อเราชื่อเรา
ห้าหกเจ็ดแปด
เดินเดินเราหนึ่งสองสามสี่เดินเดินเราห้าหกเจ็ดแปดเดินเดินเราฟ้าของเรากำลังลองเฮ้นำชัยพี่น้องที่ฟ้าของเรานำชัยมา เลยทองฟ้าในฟ้าสุดท้ายในฟ้าประลอง
ให้มาอย่าง
ยิ่งใจเราไม่กลัวเราไม่กลัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดชื่อเสียงเรื่องลือโบราณลือนะให้มาหยามเกียรติของเราเราเข้า สู้เพื่อที่ฟ้าที่ฟ้าของเราเรา เราสู้เพื่อนำเอาชัยมา
ห้า
ใจไม่เกรงมาข่มเหงดูหมิ่น
สู้จนเลือดหมดสิ้นไม่ยอมให้ใครลบหลู่เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิญชูเราสู้สู้นะคือลมหายใจ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เลือดของเราแดงสีเลือดเข้มข้น ไม่มีคนอื่นแพ้แม้เพียงสี น้ำเงินชมพูสายเลือดสามัคคี เอาน้องพี่อุตรดิตถ์สถิตได้
ห้าหกเจ็ดแปด
ลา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  ลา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 คงประจำ จิตของเราคือน้ำเงินชมพูดูขาวตา เป็นที่มา ของสัญญาการกีฬาอีกทั้งหลักวิชาจะเริ่มมันในวิญญาณน้ำเงินชมพูนั้นนะเราเทิดเกียรติไว้บูชารักษายิ่งกว่าสิ่งใด มิยอมให้ใครมาเหยียดหยามทำลายลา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  ลาลาลา รอซาวขึ้นก่อน รอซาวขึ้นก่อนนะ
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงให้ประกาศตามพระราชบัญญัติพิกัดเกษียณลูกทาสลูกไทย เมื่อวันที่ 21 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2417 พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์แผ่ไปทั่วแคว้นแดนสยาม เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของสยามประเทศ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ หลายร้อยปีผ่านไป พระมหากรุณาธิคุณขององค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ยังคงตราตรึงอยู่ในจิตใจของคนไทย จวบจนถึงปัจจุบัน
มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม
ในเย็นวันพฤหัสบดีที่ 13 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2559 เวลา 15:52 น.สำนักพระราชวังได้ประกาศแถลงการสำคัญ ที่ทำให้ประเทศไทยทั้งประเทศต้องตรมจมไปด้วยน้ำตาเสมือนถูกฟ้ามาฟาดที่กลางใจ มหาราชภูมิพล ได้จากพวกเราไปแล้วตลอดกาล เหมือนฟ้ามาฟาดกลางดวงใจ ข่มอารมณ์โหยให้ สุดข่มหนา มีแต่ ระทมบ่มน้ำตา เมื่อพระมาเสด็จสู่สวรรคาลัย พระมหากรุณาธิคุณ ยังอุ่นเกล้า ทุกค่ำเช้าน้อมลำลึก สว่างไสว พระสถิต แดนฟ้า นภาลัย ทุกดวงใจ ในวันนี้ มีแต่ตรม ขอเสด็จสู่สวรรค์ณชั้นฟ้า ราชอยู่หลัง ยังน้ำตา ไม่เหือดหาย ภูมิพลัง ยังอยู่ มิรู้วาย ขอพระองค์ สู่สัมปราย นิรันดร์เทิน พวกเรา ชาวคณะสีฟ้า ขอน้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย
พวกเราผู้นำเชียร์คณะสีฟ้า ขอบคุณเจ้าค่ะ